ทดสอบระบบขับ4 4 Low นะครับ อันนี้ผมเปิดใช้งานแล้วนะครับ ขับ4นะ เป็น ถนนลาดยางนะครับ ก็คือ มันไม่ค่อยได้เปิดใช้นะครับ เปิดใช้บ้างนะครับ ขับ4พวกระบบ กันลื่น VSC หรืออะไรระบบการทรงตัวนะฮะ ระบบพวกนี้มันจะถูกปิดหมดเลยนะครับ ถ้าใช้ การ ขับโหมด 4 Low กำลัง เหลือๆนะฮะ พละกำลังมหาศาลมากครับ เราเนี่ย ใช้โหมดนี้เราแทบไม่ได้ แตะคันเร่งนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าเจอแบบด่าน เจออุปสรรคที่แบบหนักๆนะครับ คันเร่งเนี่ยแตะนิดเดียวนะฮะ หรือแทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับ ถ้าเป็นอุปสรรคแบบ ไม่ถึงกับหนักมากนะครับ ปล่อยให้มันไหลขึ้นไปนะครับ รถมันมีพละกำลังอยู่แล้วนะครับ ก็แค่ใส่เกียร์แล้วก็ ปล่อยคันเร่ง นี่ฮะ รู้สึกรถมันจะเคลื่อนตัวช้าๆนะครับ มาดูกันนี่3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราวิ่งแบบนี้แสดงว่าชั่วโมงหนึ่งเรา จะวิ่งได้ 3 กิโลเมตร อันนี้ผม เข้าใจถูกต้องไหมครับ <laughs> น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวข้างหน้านี่ผมจะปิดโหมดละ เพราะว่า ผมแค่ทดสอบ ไม่ใช่ทดสอบก็คือแบบวิ่ง ไม่ใช่แบบ ก็คือเดือนหนึ่งเราต้องใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวพวก ระบบมันจะขัดข้อง เฟืองน้ำมันเฟืองที่มันอยู่ในนะมันจะ มีปัญหานะครับ อันนี้ผมอ่านจากคู่มือมานะครับเขาบอกว่า ต้องใช้บ้างนะครับ อย่ามีโหมดนี้แล้วเราต้องใช้ อย่าปล่อยแบบนานๆจะใช้ทีอันนี้ไม่ได้นะครับ เผื่อแบบเวลาเราจะใช้จริงๆแล้วระบบมันมีปัญหา ก็คือเราต้องใช้อันนี้ผมจะปิดโหมดนะครับ วิธีปิดโหมดเบรกนะครับ ปิดโหมดด้วยการเข้าเกียร์ว่างนะครับ เข้าเกียร์ว่างแล้วก็ กด โหมดมาที่ โอเคนี่ โหมดขับ2ธรรมดานะครับสังเกตได้ว่านี่ปกติแล้ว